สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นทุกคนเลยนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค โอ้ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเป็นการ์ดไวท์ลีโอนาร์โดนะครับผมก็ มารีวิวช้าหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะ พอดีคอมผมมัน คอมผมมันพังนะครับผมก็เลยต้องได้มา รีวิวในโทรศัพท์นะครับผม ก็ ถ้าเกิดคลิปมันทำมาแล้วมันทำออกมาไม่ดีนะครับผมคุณภาพมันไม่ดีผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า <laughs> ถ้าทำในมือถือ มันคุณภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำนะ แต่ก็มา ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยนะครับผมก็ เป็นไวท์ลีโอนาร์โดนะครับผม ก็ส่วนระบบครอบครัวนะครับผมก็น่าจะมา อ่าแพทหน้านี่แหละมั้งนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรายัดอัญมณีกันก่อนนะครับผมไวท์ลีโอนาร์โดนะ โอเคคุมเต่าเหลืองเม็ดหนึ่งพอดีนะครับผม ยัดไปเลยครับผม <coughs> ก็สำหรับใครที่ได้นะครับผมไวท์ลีโอนาร์โดนะ ก็ ถือว่าอ๋อ ดวงดีมากนะครับผมแล้วก็ไวท์ลีโอนาร์โดเนี่ยเขาดีนะครับผมมัน มันโหดดีอยู่นะไวท์ลีโอนาร์โดเนี่ย ถ้าเกิดใครได้ก็เก็บไว้ครับผมเก็บไว้นะแนะนำให้หาอยู่นะ ผมใส่คุมเต่าไปนะครับผมเพราะว่ารอไปเล่นสายวิกด้วยนะครับ อีกคนนึงใส่เลย อ่ะ ใส่ละครั้งแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเอาลีโอนาร์โดนะครับผมไปเล่นสายล้มนะครับ เอาลีโอนาร์โดไปเล่นสายล้มนะครับ เราจะต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องอัพก่อนนะครับผม อืม เอานี่ แป๊บหนึ่งนะผม แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมก็ได้มาแล้วนะ บัฟก็เป็น อ่า แปนฟ้านะครับผม เป็นแปนปลอมนะ บัฟเขา มาเราไปจัดเซตกันก่อนดีกว่านะครับผม เราจะไปเล่นสายล้ม เราจะเอาอะไรดี เราใส่อันนี้ดีวะ ยังไงต้องมีไกด์อะนะ โอเคครับผม อ่ะ ใส่ไกด์ไปครับผม อ่ะ ใส่หมวก ใส่หมวกแล้ว อ่ะ ต้องใส่ปืนด้วยใช่ไหม อีกอันนึง อ่ะ นี่ครับผม ปืน เออ ไม่ใช่ดิ แปนของจักรพรรดินะครับผม ออกเกาะ งั้นเราก็ เราไม่มี เราไม่ได้ใส่หลุมดำนะครับผม หลุมดำไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวหลุมดำไว้เล่นเซตหน้านะครับผม ก็ อ่า ส่วน ก็ <laughs> เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เคยเป็นเพื่อนผมแล้วนะ ก็ แอดผมมาใหม่ เลยก็ได้นะผม เพราะว่าเพื่อนใน LINE ผมหายหมดนะครับผม หายหมดเกลี้ยงเลยนะ เพราะว่าพอดีผมสมัคร LINE อีกอันนึงว่าจะเล่นเป็น ไอ ไอ ดี รองนะครับผม แต่ทีนี้ผมเผลอไปใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม แล้วทีนี้มันก็เลย reset reset LINE ผมอะคือรี รีทั้งหมดเลยนะครับผม ทั้งเพื่อน ทั้ง ไอ ดี LINE อะไรของผมหมดเลยนะ ดีหน่อยที่ ไอ ดี LINE หลักของผมเนี่ย มัน อ่า ผมผูกมัดกับอีเมลไว้นะครับผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เล่นใน Facebook หรืออะไรนะผม ผมสมัครเป็นอีเมลโดยตรงเลยนะผม มันก็เลยกู้ง่ายหน่อย ทีนี้เพื่อนเลยหายหมดเลยนะครับผม เพื่อนเหลือแค่เนี้ย ดูดิ แต่ก่อนนี่ <laughs> แต่ก่อนนี่มีสี่ห้าร้อยนะครับผม โอเคนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะแอดนะผมจะ ทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็แอดกันมาได้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวแพทหน้าก็ครอบครัวจะมาแล้วนะครับผม โอเคครับมา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเล่นเป็นแผนที่น้ำแล้วกันนะครับผม คนจะได้เยอะๆหน่อยนะ จะได้หาเร็วๆนะครับ อืม มันจะอาจจะกระตุกหน่อยนะผมเล่นในโทรศัพท์นะ เวลาทอยอาจจะมีพลาดบ้างนะผม ก็เลยเวลาทำคลิปผมไม่ค่อยอยากจะทำในโทรศัพท์ไหร่นะ อีกอย่างเนี่ย ผมถ้าทำใน ถ้าทำในโทรศัพท์อ่ะ ผมต้องมีแต่ได้ live stream เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นนะความจำผมมันเต็มนะ เพราะข้อมูลผมมันเยอะในเครื่อง <laughs> มันก็เลยเก็บไว้ไม่ได้นะครับผม รอสักครู่นะครับ อ่า โอเคครับผมมาลุยเลย มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับผม ผมว่ายังไงก็ต้องไหวแล้วแหละนะ ก็ลีโอนาร์โดผมก็ถือว่าโหดนะ เล่นแผนที่น้ำก็ได้นะผมเล่นลมก็โหดนะลีโอนาร์โด มามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะโหดยังไง จะโหดเหมือนที่พูดไหมนะครับผม ก็เขาโหดที่มี เขาโหดที่มีไอเนี่ย อ่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาจ่ายเงินแล้วเราไปไหนก็ได้ด้วยนะครับผม คือไปไหนก็ได้อะ ทักแมปอะ เออ แล้วก็แทมโปลีนนะผมเด้งนะ เด้งในแถวเนี่ย โห ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะมากเลยแหละ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ โหเบิ้ลดีจัง ยังไม่ดูเซตเขาเลยเขาใส่อะไรมาเนี่ย เขาไม่มีออกเกาะหรอ มีตัดนะ เอ้ย ออกเกาะ ออกเกาะแปดหกไม่ออกนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราทอยเป็นเบิ้ลสิบก่อน โอ้ย แรงไปนะครับผมไม่เป็นไร ออกไหม ไม่ออกนะครับผม ทอยเก้าก่อนได้ไหม โอ้โห ทอยเก้าออกสิบนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรมาออกไหม ไม่ออกนะครับผม เขามีไกด์ใช่ไหม ไกด์ว่ะ อ่า ทอยสามครับ มา เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเราเก็บแลนด์มาร์กก่อนครับผม โอ้ยวาล์วน้ำยังเปิดไม่ได้นะครับ โอ้ยลืมลืม โอ้โห ทำไมวันนี้แปลนจักรพรรดิผมไม่สร้างเลยนะครับผม เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ยทำไมเขาวิ่งดีจังอะ เดี๋ยวผมจะทอยสิบ สิบสองแล้วกันนะผม ผมจะเบิ้ลนะ โอเค โอ้ย เวลา stream แบบ เอช ดี นี่แบบ อืม ภาพมันไม่ชัดเลยนะครับผม มาครับผม ทอยสี่ ทอยสี่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเด้งไหมนะครับผม มา มาดูผม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเด้งปะ โอ้โห เด้งนะครับผม เห็นว่า เด้งนะผม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ นี่ เราก็ทำให้เป็นแพงนะครับผม อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อ่า โอ้ย อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อันนี้ว่าตกเมืองเขาแล้วก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะออกไหมนะผม เดี๋ยวรอรอดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห เด้ง เด้งบ่อยมากครับผมมา จัดไปแพงๆครับ <coughs> อันนี้แทมโปลีนคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าออกจะเด้งในแถวนะครับผม ถ้าไม่ออกเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาเราตกแลนด์มาร์คหรือเมืองของเราเนี่ย ชัวร์ๆเลยคือ <coughs> จะได้เมืองคูณสองนะครับผม เฮ้ย ทำไมการนางฟ้าไม่ตัด โอ้ เขามีขังไหม เขาไม่มีขังนะครับผม งั้นเราจะทอยลงเมืองเขานะ มาดูว่า จะออกไหมนะ สี่สิบ โอ้ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ <coughs> มาเดี๋ยวเราฆ่าเขาไปก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเล่นตามใหม่นะครับ ฆ่าเขาไปก่อน <coughs> แหม ถือว่าโหดนะครับผม มัน มันเด้งดีเลยทีเดียวนะ มามา อ่ะ รอบนี้เราจะลองดู สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าจะออกไหม หาคนนานนะผม หาคนนาน โอ้ย หาคนนานว่ะ รอครับผม รอ <laughs> รอแป๊บนะผม รอไปก่อน ก็ถือว่าโหดนะครับผม ไว้เรโนโดเล่น เล่นอะไรก็โหดนะครับ เล่นแผ่นที่ล้มก็ได้นะครับผม ถือว่าเล่น แต่ แต่ส่วนใหญ่เก็บไว้เล่นไอ้นี่ว่า ไอ้ เล่นไว้ ไว้เล่นอะไรอะ ลีก เจอเป็นวัตสันนะครับผม โอเค คนแรกนะครับผม วัตสันอัพสิบสามนะ เฮ้ย สิบสาม แสดงว่าเขาเพิ่งเล่นนะครับผม มา เบิ้ลสิบก่อนนะครับ สิบเอ็ดครับผม โอเค กันไหม กันไม่ได้นะครับผม มา กันไม่ได้ก็ เสร็จเราแบบนี้ เบิ้ลสี่ อืม เบิ้ลสี่นะผมออกสองเฉยเลยว่ะ โห จักรพรรดิผมไม่ออกเลย ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร ออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวเราทอยลงเมืองเขาเลยนะครับ มาดูว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรามันจะออกไหม อือหือ ออกได้ไง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองอะ โอเคผมมา เดี๋ยวทอยลงเมืองเขาเลยดีกว่า มาดูว่าผม สามสิบสอง จะออกไหม จะไวตัวใหม่หรือเปล่า อือหือ ไม่ออกนะผม ไม่เป็นไร เอามาใหม่ เบิ้ลสองก่อน อืม ไม่ได้นะผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เมืองนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบแปด เรามีแค่แปดเองอะ ไม่พอนะผม เดี๋ยวเรามาตกเกาะแล้วกัน เอ้า มาถอยลงมาทำไม อุ้ย ทำไม ตัดนางฟ้ามันไม่ตัดวะเนี่ย สองสี่ครับมา โอเค ยังเบิ้ลอยู่นะครับ เรามาทอยลงเมืองเขาเลยนะครับผม เราทอยเป็น อ่ะ ห้า ห้าเจ็ดนะครับผม ไหนดูหน่อย ออกไหม สามสิบสอง อื้อหือ ไม่ออกนะครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกนะผม เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า อืม เด้งมาอีกแล้ว คุณภาพต่ำอีกเนี่ย เอ่อ ไปผม สิบสอง เลย ได้นะ โอเค โอ้ไม่ได้ครับผม เขายืนอยู่นะ เผื่อเราเด้ง ต้องเอาออกก่อน มา เดี๋ยวเราให้เขาออกก่อนนะครับผม แต่เราจะทอยไปตกเมืองเขา มาครับผม ทอย หกแปด ครับ มา โอเค เบิ้ลเบิ้ลนะผม เบิ้ลอยู่ ออกนะครับผม หลังจ่ายค่าผ่านทางแล้วเราไปไหนก็ได้นะครับผมใน อ๋อ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม โทษที โทษที เอาใหม่ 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 โอ้ ใช่ดิ เพราะ แต่เราไม่ได้จ่ายใช่ป่ะ เมื่อกี้เราใช้การ์ดนางฟ้า มันก็เลยไม่เด้งใช่ไหม เมื่อกี้ skill ออกอยู่นะครับผม แต่เหมือนเราไม่ได้จ่าย มันก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ มามาเดี๋ยวทอยลงเมืองเขาดูนะครับผม อ่า ออกแล้วนะครับผม เมื่อจ่ายค่าผ่านทางแล้วไปไหนก็ได้นะผม แต่ว่าเราจบก่อนพอดีนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมคลิป อ่า รีวิว ลีโอนาโดนะ เดี๋ยว ประมาณ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนลีกมาเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ส่วนคลิปรีวิวก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม บ๊ายบายครับผม